นิยายรัก เรื่อง เพลิงรักอสูร แต่งโดยตา Anutta ตอนที่สิบสาม เธอจะไม่มีทางได้ติดต่อหามันอีก ไปขึ้นรถได้แล้ว เขาคำรามใส่เธอ ขณะที่หวานใจได้แต่มองเกรกที ได้แต่มองเกรกที่มาดันตัวของกฤษดาออกไปให้ห่างจากทั้งเขาและเธอ ซึ่งกฤษดาได้แต่มองเกรกที มองเธอทีด้วยความเป็นห่วงเป็นใย อัคคีมีสีหน้าโกรธขึ้ง แววตาของเขาขุ่นเข้ม หวานใจไม่กล้าขัดใจเขา จึงก้าวขึ้นรถคันหรูอย่างว่าง่าย ก่อนจะส่งยิ้มบางๆให้กฤษดา ซึ่งมันเป็นยิ้มซีดเซียว แต่บ่งบอกให้ญาติหนุ่มของเธอคลายใจว่าเธอจะไม่เป็นอะไร ขณะที่อัคคีจ้องกฤษดาเขม็งอย่างเอาเรื่อง ก่อนที่เขาจะอ้อมมาประจำที่คนขับรถเฟอร์รารี่คันหรูของเขา ซึ่งกฤษดาทำได้แค่เพียงมองตามไปด้วยสายตาสงสัย ระคนเจ็บปวดเป็นห่วง คงไม่ต้องอธิบายกับคำว่าผู้หญิงของอัคคี ส่วนเกร็กยังคงยืนจ้องสีหน้า บอดี้การ์ดร่างยักษ์ ที่สันสีหน้าเรียบเฉย ไม่บ่งบอกอารมณ์ กฤษดาจึงจำใจต้องถอยหลังออกไปตั้งหลักเสียก่อน และรีบไปบอกข่าวกับกานดาที่ยังรอคอยฟังข่าวของหวานใจ เมื่อมาถึงเซฟเฮาส์ของอัคคี คนตัวโตยังไม่ลดอารมณ์ที่โกรธขึ้น ที่อยากจะออกไปข้างนอกจนโกรธจัด ก็เพราะแอบนัดแนะกับไอ้หมอนั่นใช่ไหม อัคคีคำรามเสียงดุ เขาขบกรามจ้องเธออย่างจะเอาเรื่อง แต่หวานใจก็ได้แต่จ้องเขาตอบอย่างไม่อยากจะเชื่อเช่นกัน เธอจะไปติดต่อกับใครได้อย่างไร ในเมื่อเธอเป็นนักโทษของเขาแบบนี้ มีคนตามเธอไปไหนมาไหน จนกระดิกตัวแทบไม่ได้ คุณจะคิดยังไงมันก็เรื่องของคุณ เธอถอนใจ หันหลังคิดจะเดินหนี รอให้คนไร้เหตุผลได้ตั้งสติเสียก่อน แล้วค่อยกลับมาพูดกันแต่เขากลับเข้าใจว่าเธอจงใจปิดบังเรื่องระหว่างเธอกับกฤษดา ผู้ชายหน้าตาดีคนนั้น เขารั้งข้อมือเธอมาปะทะอกกว้าง จนเธอตกใจกรีดร้องดังลั่น แต่เขาก็ยังบีบแขนเธอเขย่าเพื่อจะเอาความจริง โอ๊ย กรีด อย่านะ นี่ คุณเพลิง คุณก็รู้ว่าฉันติดต่อไม่ใคร ใครไม่ได้ โอ๊ย กรีด เธอพยายามผลักไสเขาอย่างเต็มที่ แต่ทว่าดูเหมือนเขาจะบีบแขนเธอแรงขึ้นแรงขึ้น หรือมันรอต่อคิวฉัน งั้นก็คงต้องรอนานสักหน่อยนะ เพราะฉันยังไม่เบื่อเธอง่ายๆ เพี้ย หมดความอดทน หวานใจก็ตบเขาจนหน้าหล่อสะบัด เขาคำรามลั่น หันมาจ้องเธอกลับด้วยดวงตาอันดุกร้าว เขาคำราม ใบหน้า และลำตัวของเขาก็สั่น ใบหน้าแดงก่ำด้วยความโกรธจัดและมีรอยตบขึ้นเห็นเป็นริ้วๆ เธอตบฉันอีกแล้วนะ หวานใจ เขาขบกราม ตะโกนใส่หน้าเธอ หวานใจขนลุกด้วยความกลัว เธอทำให้เขาโกรธ เธอถอยหลัง เมื่ออัคคีย่างก้าวเข้ามาหาเธอทีละก้าว และจ้องเธอราวกับสิงตา สิงโตที่พร้อมจะขย้ำเหยื่อ ดวงตาของเขาแวววาววาวโรจน์ เธอยกมือปิดปากหน้าซีดตัวสั่นน้ำตาคลอ ไม่เคยรู้สึกหวาดกลัวอะไรเท่านี้ไม่ก่อน เธอกรีดร้องเมื่อเขาคว้าตัวเธอเอาไว้ได้ และเขาก็เขย่าตัวเธอ ตะคอกเธอจนเธอตัวสั่น หัวสั่นหัวคลอน เขาเหมือนคนบ้าคลั่ง ช่วยด้วย กรี๊ด ใครก็ได้ ช่วยที เธอร้องออกมาอย่างสิ้นหวัง แม้จะรู้ว่าที่นี่มีแต่คนของเขา แล้วใครจะมาช่วยเธอ แหกปากให้ตายก็ไม่มีใครมาช่วยเธอหรอก และเธอจะต้องได้รับโทษที่กล้านัดชู้มาหา และเธอก็จะได้รู้ว่าโทษที่เธอตบหน้าฉัน เธอจะต้องโดนอะไร เขาคำรามเสียงดุกร้าว ร่างใหญ่โตของเขาทำให้เธอกลัวแทบบ้า จินตนาการไปไกลว่าเธออาจต้องตายคามือใหญ่หนาของเขาเป็นแน่ เธอจึงดิ้นรนอย่างบ้าคลั่ง เพื่อจะหนีไปให้พ้นจากคนจิตใจชั่วร้ายเช่นเขา เธอกรีดร้องดังลั่น ดิ้นรนด้วยความหวาดกลัว เมื่อเขาลากเธอไปที่เตียง ผลักเธอลงบนเตียงนั้น หวานใจก็ยิ่งหน้าซีดด้วยความหวาดกลัว เธอกรีดร้องสุดเสียงเมื่อเสื้อผ้าสวยๆของเธอขาดติดมือ ด้วยมือหนาที่บ้าคลั่งของเขา เธอเจ็บเมื่อเขาไม่ลดความรุนแรงลงเลย เธอพยายามจะผลักไสเขาเท่าที่เธอจะทำได้ แต่ก็ไม่อาจทำได้มากนัก ทว่ามันไม่สำเร็จเมื่ออัคคีปล่อยโทสะและความหึงหวงออกมาครอบงำจนเขาเสียจนหน้ามืดตาลาย ริมฝีปากกระด้างกระแทกลงบนกลีบปากนุ่มและบดขยี้อย่างรุนแรง เหมือนจะลงทัณฑ์จนหวานใจรู้สึกแสบระบม เธอหวาดกลัวเขาจนตัวสั่น ทั้งแรงมหาศาลของเขาที่ทุ่มโถมลงมา จนเธอไม่อาจต้านทานได้ อยากจะกรีดร้อง อยากจะดิ้นหนี อยากจะทำทุกวิถีทาง วิธีทางให้พ้นไปจากเขา และนั่นเองที่ทำให้ความกลัวและความเจ็บ มันทำให้เธอหมดสติลงทันที คนที่ต้องการลงโทษจึงนึกแปลกใจที่เขากลับไม่รู้สึกไม่รับรู้ถึงแรงตอบสนอง จึงค่อยๆลืมตา และเมื่อเห็นหวานใจใบหน้าซีดเซียวราวกับกระดาษ เอ สี่ เนื้อตัวของเธอก็อ่อนปวกเปียกในวงแขนของเขา เขาจึงตกใจ หวาน สวีทฮาร์ท ให้ตายเถอะ อะไรวะเนี่ย เขาเรียกเธอสบถอย่างหยาบคายขณะที่พยายามปลุกเธอ ซึ่งเนื้อตัวของเธออ่อนปวกเปียกไร้การตอบรับไม่ไหวติ่งอยู่บนเตียงกว้าง บัว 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 แม่บ้านสาว รีบวิ่งเข้ามาตามเสียงเรียกของเจ้านายหนุ่ม ให้ตายเถอะ บัวถอนหายใจเล็กน้อย เมื่อเห็นสภาพสาวน้อยร่างอ่อนปวกเปียกก่อนจะมองใบหน้าหล่อปานเทพบุตรของเจ้านายหนุ่มที่ซีดราวกับคนตาย คุณหวานใจเป็นลมนะคะ บอกแล้วรีบออกไปหาเครื่องปฐมพยาบาลเบื้องต้น ทั้งยาดม ยาหม่อง และหมอประจำตระกูลถูกเรียกมาอย่างรวดเร็วทันใจจากคนใจร้อน เกล็นรีบออกไปรับคุณหมอ ขณะที่บัวทำหน้าที่ มือบอบบางทายาหม่องที่มือเรียวเล็กและออกแรงนวด เบาๆขณะที่อัคคีได้แต่เดินวนไปวนมาด้วยความว้าวุ่นใจ ตอนนี้บัวสวมชุดคลุมให้กับสาวน้อยแล้ว เมื่ออาการของเธอดีขึ้น เลือดฝาดกลับมาที่ใบหน้านวล เธอสบายตัวจากการได้เช็ดตัวจากน้ำอุ่นๆเย็นๆ มันทำให้คนหมดสติค่อยๆลืมตาขึ้น นั่นทำให้คนที่กังวลอยู่ตลอดเวลารีบถลาเข้ามาหาหญิงสาวทันที แล้วคนที่หมดสติเกิดจำได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเธอบ้าง เธอจึงผลักไสเขากระทบตัวถอยหนีคนตัวโตด้วยความหวาดกลัว เนื้อตัวของเธอสั่นเทา ใบหน้าของเธอก็ซีดเซียว ท่าทางเธอหวาดกลัวของเขา ท่าทางหวาดกลัวของหวานใจทำให้อัคคีถึงกับอึ้ง ความรู้สึกเจ็บปวด กระแทกเข้า กับอกอย่างจัง จนทำให้เขาชะงักมือที่กำลังเอื้อมไปแตะต้องตัวเธอ เสียงเคาะประตูเบาๆนั้นทำให้อัคคีหันไปมองมือ เมื่อเห็นเกรกและคุณหมอประจำตระกูลมาถึงพอดี อัคคีไหว้หมอที่อายุรุ่นราวคราวพ่ออย่างนอบน้อม ขณะที่หมอท่าทางใจดีคนนี้หันมามองคนป่วยที่นอนหน้าซีดเซียวบนเตียง คนสวยของลุง เป็นอะไรครับ เสียงนุ่มนวลของคุณหมอทำให้สติที่หลุดลอยของหวานใจกลับคืนมา เธอส่งยิ้มให้คุณหมอก่อนจะว่าอย่างสุภาพนอบน้อม สวัสดีค่ะคุณหมอ เรียกลุงหมอเถอะ หมอชื่อมนตรีนะครับ คุณหมอบอกอย่างใจดี น้ำเสียงอบอุ่น และเรียบเรื่อย เอ่ยถึงหลานชายสุดหล่อของเขาไม่หยุดปาก ทำให้หวานใจวางใจขึ้นมาบ้างเล็กน้อย ขณะที่คุณหมอมองไปรอบๆ ไม่เห็นใครเลยในห้อง แล้วจึงคุยกับคนไข้หน้าซีดเซียวอย่างเป็นกันเอง เอาละ ตอนนี้ก็เหลือแค่เราสองคนแล้วนะ ไหนมาดูซิว่าเป็นอะไร ถึงได้เป็นลมเป็นแล้ง จนเจ้าเพลิงมันแทบคลั่ง ถึงกับตามลุงมาแบบด่วนมากขนาดนี้ สาวน้อยก้มหน้าหลบตาคุณหมอมนตรีผู้ใจดีด้วยความเขินอาย เออ หวาน หวานคงไม่เป็นไรหรอกค่ะ คงเพราะหวานยังไม่ได้กินอะไรเลยมาตั้งแต่มื้อเที่ยง เธอก้มหน้าหลบเพราะอับอายเหลือเกินในสถานะของเธอ หวาน ใช่ ใช่หวานหรือเปล่า ลุงรู้จักพ่อของหนูนะ นายหาญน่ะ เคยคุ้นกันดี พ่อของหนูเป็นคนดีนะ เมื่อมนตรีเอ่ยถึงบิดาเธอถึงกับอึ้ง เงยหน้าขึ้นมองอีกฝ่ายอย่างไม่อยากจะเชื่อ จริงหรอคะ ลุงหมอรู้จักคุณพ่อหรอคะ หมอมนตรีพยักหน้า แล้วยิ้มกว้างก่อนจะถอนหายใจออกมา รู้จักสิ แต่หมอเสียใจด้วยนะ พักหลังมานี้นายหาญเปลี่ยนไปมาก ได้ข่าวว่าติดเหล้าติดพนันหนักเลยไม่ใช่หรือ พอมาถึงตอนนี้หวานใจก็ได้แต่เงียบไป และคนอย่างท่านก็พอจะมองเรื่องราวทั้งหมดออก หวานใจ หนูมาอยู่กับเพลิงได้กี่เดือนแล้วล่ะลูก ขอโทษนะ ที่ลุงต้องถามหนูตรงๆ หวานใจแก้มแดงจัด เธออับอายเหลือกำลัง และพอจะเดาออกถึงเหตุผลที่คุณหมอจะต้องถามเรื่องดังกล่าว เกือบสองเดือนแล้วล่ะค่ะ ยิ่งคิดยิ่งกดดันจนเธอได้แต่บีบมือตนเองด้วยความเครียดจัด หมอมนตรีได้ฟังแล้วก็ถอนหายใจเบาๆ แล้วพูดต่อ ซึ่งคำพูดของคุณหมอนั้นทำให้หวานใจชาวาบไปทั้งตัว เธอชา ชาไปถึงท้องน้อยๆของเธอเลยทีเดียว แล้วหนูหวานกับพ่อเพลิงเขาได้ป้องกันอะไรหรือเปล่าล่ะ ยิ่งเจอคำถามนี้เข้าไป หวานใจก็ได้แต่อึ้งงัน อันที่จริงเธอก็ลืมเรื่องนี้ไปเลย เขาพาเธอไปที่เกาะแบบนั้น แต่เขากลับลืมเรื่องสำคัญที่สุดไปด้วย และทุกครั้งเขาก็ไม่เคยป้องกันเลย หวานใจวางมือเรียวบนหน้าท้องของตัวเองอย่างเลื่อนลอย ใบหน้าซีดเผือดลงทันใด หวานใจหันมาสบตาคุณหมอด้วยแววตาที่แสดงความเจ็บปวด ก่อนที่น้ำใสๆจากดวงตาจะหยดแมะๆลงอาบแก้มนวลแดง มนตรีที่ผ่านโลกมากว่าห้าสิบปีจึงอดรู้สึกเห็นใจหญิงสาวตรงหน้านี้ไม่ได้ แต่ตนก็เป็นเพียงคุณหมอคนหนึ่ง ซึ่งสถานะก็ไม่ได้แตกต่างไปจากลูกจ้าง และเรื่องราวของอัคคีกับสาวน้อยหน้าหวานตรงหน้า มันก็ซับซ้อนเกินกว่าที่ตนจะเข้าไปยุ่งได้ จึงได้แต่รักษาไปตามอาการ และเธอก็ได้แต่ขอร้องให้มนตรีบอกเรื่องที่สงสัยให้เขารู้ เธอไม่อยากให้เขารับรู้ ซึ่งคุณหมอก็เข้าใจเธอดี และกลับออกไป โดยสั่งยาให้บอดี้การ์ดของอัคคีตามมาให้ไปรับในภายหลัง ขณะที่อัคคีหันหน้าเข้าครัว เขาทำข้าวต้มกุ้งง่ายๆเข้ามาให้หวานใจ หญิงสาวไม่กล้าคุยกับเขา เมื่อเขาเห็นท่าทาง เขาจึงรีบปรับสีหน้า เพราะรู้สึกผิดเหลือเกินที่เผลอทำรุนแรงจนเธอเป็นลม คงเพราะกลัวเขานั่นเอง สวีทฮาร์ท ลองข้าวต้มฝีมือของฉันสิจ๊ะที่รัก ฉันทำเองเลยนะ เสียงทุ้มอ่อนโยนเอาอกเอาใจของเขา ทำให้เธอค่อยๆเหลือบตามองอย่างไม่อยากจะเชื่อ เธอหอมกลิ่นข้าวต้มกุ้ง แม้จะยังหวาดระแวงเขา แต่เพราะหิว ทำให้เขารีบนั่งลงประคองถ้วยข้าวต้ม ทำท่าจะป้อนเธออย่างเอาอกเอาใจ ริมฝีปาก หนา เป่าข้าวต้มในช้อนก่อนจะค่อยๆป้อน เขาบอกว่าเขาทำข้าวต้มเองอย่างนั้นหรอ เธอนิ่วหน้าไม่อยากจะเชื่อ แต่พอเห็นกิริยาท่าทางที่เขาอยากจะป้อนเธอ จึงจำใจต้องอ้าปากรับ เพราะเธอเองก็ไม่อยากให้เขา ของขึ้นแบบที่ทำเมื่อสักครู่ ก่อนที่เธอจะชื่นชมที่รสชาติของมันดีพอๆกับหน้าตา ความหิวและความอยากอาหารสำหรับอีกชีวิตที่อยู่ในท้อง ทำให้เธอกินข้าวต้มจนหมดถ้วย ซ้ำเมื่อเห็นมะม่วงที่ฝานบางๆพร้อมน้ำปลาหวานที่บัวเอาเข้ามาเสิร์ฟ ก็ยิ่งทำให้หวานใจน้ำลายสอ น้ำลายที่แตก อยู่ที่กระพุ้งแก้ม แทบจะหก เธอเคี้ยวมะม่วงตุยๆ แทบลืมไปสิ้นเรื่องที่เขาเคยรุนแรงกับเธอ และอัคคีก็ได้แต่เท้าคางยิ้ม ขณะที่มองเธอ เมื่อมะม่วงน้ำปลาหวานหมดจาน หวานใจ จึงได้อาบน้ำและหลับปุ๋ยราวกับเป็นเด็กอ่อน อัคคีจึงกอดเธอไว้ในอ้อมแขนอันอบอุ่น อย่างน้อยท่าทางหวาดกลัวของเธอก็ไม่มากอย่างที่เขากลัว อัคคีถอนใจด้วยความรู้สึกสับสนกับความคิดของตนไม่หาย ทั้งที่คนอย่างเขาไม่เคยแคร์ผู้หญิงคนไหนในชีวิตมาก่อนเลย เขากระชับอ้อมกอดอบอุ่น ความขุ่นมัวเมื่อตอนกลางวันหายไปสิ้น เหลือเพียงความอบอุ่นอ่อนโยนในหัวใจที่ยังคงมีเธออยู่ไว้ ในอ้อมกอดที่แสนกว้างขวางของเขา จบแล้วนะคะ เพลิงรักอสูรตอนที่สิบสามเนาะ ก็ ยาวกว่าตอนที่สิบสองเล็กน้อย ตอนนี้ใช้เวลาไปประมาณสิบแปดนาทีกว่าๆเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ตาก็ยังขอเช่นเดิมเนาะ ยังขอให้กดไลค์กดแชร์คลิปของตาด้วยเนาะ แล้วก็ช่วย ช่วยจ่ายเงินเดือนให้ตาเนาะ สำหรับเพื่อนใหม่คงยังไม่รู้นะคะ ก็ สำหรับเพื่อนเก่าตาก็ยังขอเหมือนเดิมเนาะ ก็มีอะไรก็คุยกันนะคะ ในช่อง ในช่องของคอมเมนต์เนาะ ก็พูดคุยกันอย่างสุภาพตาขออภัยด้วยนะคะ ที่ตาพากผิดพากถูกเนาะ ก็ยังว่าวันนี้ตามีภารกิจเยอะค่ะ ก็เลยต้อง รีบเขียนหน่อยเนาะ ก็มาลุ้นกันว่าจะได้ฟังนิยายในตอนที่ สิบ สิบสี่หรือเปล่าเนาะ เพราะว่าตากำลังเขียนค่ะ แต่ว่ายังไม่แน่ใจนะว่า มันจะเสร็จไหม เพราะว่าตาก็ต้องรีบทำงานเนาะ มันก็อาจจะล่อแหลมล่อแหลมเหมือนทุกวันนั่นแหละ <laughs> ก็ภาวนาให้ เอ ไอ ไม่ อ่า เอ ไอ ไม่ตรวจนานเกินไป แล้วก็ตาไม่นอนนานเกินไปนะคะ ทุกครั้งตาก็จะสะดุ้งขึ้นมาเองเนาะ แล้วก็นั่งเขียน นั่งเขียนต่อให้จบนะคะ แล้วก็มานั่งพากย์เนาะให้ทันลงตอนสองทุ่มนะคะ นอกจากว่ามันจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนาะ ทำให้ตา อ่ะ ลงไม่ทันอะไรประมาณนี้ก็อย่าโกรธอย่าเคืองก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าตาก็ ทำหลังจากที่งานประจำของตาเสร็จแล้วเนาะ ขอบคุณเอาไว้ล่วงหน้านะคะ สำหรับคนที่ไม่รู้จักตาเนาะ ตาก็เป็นประมาณนี้แหละ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จ่ายเงินเดือนให้ตาด้วยเนาะ เงินเดือนของตาจ่ายยังไง ดูโฆษณาให้ YouTube ไงคะ แล้ว YouTube จะแบ่งส่วนที่คุณดูโฆษณาในช่องของตามาให้ตาค่ะ ก็ตาก็ขอแค่นี้ละค่ะ เนาะ ไหนๆคุณก็เสียแค่ค่าอินเทอร์เน็ตมาดูตาแล้ว ตาก็ขอรบกวนคุณ หวังว่าคงจะไม่เหลือบากกว่าแรงนะคะ ขอบคุณนะคะ สำหรับการติดตามรับฟังคลิปของตาเนาะ อย่าลืมกันแล้วกันค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ดูแลสุขภาพของคุณด้วยนะคะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ